ลงแล้วครับ เปลี่ยนมา ป่าสำนักสงฆ์นกจอกให้เด้อครับป่านนี้ เอา ยังละสาวนง สาวนงเห็นหยังน้อบ้านครับไปเบิ่งไปเบิ่ง สาวนงเพิ่นพอหยังน้อเพิ่นคือเอิ้นแห้งแท้ พุ่นเห็นแต่โคกมือไวๆครับ ไปเบิ่งไปเบิ่ง พอหยังละสาวนง
ครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ครับวันนี้ก็มาพ้อกันกับบ่าวลานกับสาวนงคือเก่าครับวันนี้พาพี่พาน้องขึ้นภูอีกแล้วครับ
<laughs> มื้อนี้มาอำเภอนาจะหลวยนะจ้ะ
โอ้ แมนครับ
ภูพระลานสูงเด้อจ้ะ
ครับ โอ้ยบรรยากาศครับเบื้องแนวทั้งหลังคุณครับ
ยกขึ้นยกขึ้นดียกขึ้นดี
โอ้ยมีแต่หมอกครับ
ยกขึ้นสั้นๆเนี่ย อือเห็นไหม
อืมบรรยากาศงามแฮงเนาะ
จ้าหมอกเต็มเลยเลยจ้ะ <laughs> ทะเลหมอกเนาะ <laughs>
แมน ครับ วันนี้ แมนเป็นทะเลเลยครับ ขี่รถขึ้นมาเปิดไฟยังแนมบ่อยากเห็นทางครับเมื่อเช้านี้
บ่ลาน ไปปารถมาแล้วเด้อจ้ะยางรถหัวเนาะ <laughs> มาฮอดแล้วตีห้าเนาะ
ขี่รถ ครับโอ้ยขึ้น แมน
ตอนนี้สิเจ็ดโมงแล้วจ้ะบ่ลานเฮาก็ ปารถมาแล้วเนาะ
ขึ้นภูจนถึงเครื่องทางครับรถยางหัวเหยียบตะปูครับ
วันนี้พ่อกับมันอยู่เท่าใดบ่ลาน
มื้อนี้ก็มาพ้อกันเสาร์วันเสาร์วันพุธเนาะ
จ้า
เสาร์วันพุธที่ยี่สิบเอ็ดเดือนกันยาปีหกห้าเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาลุ้นมันตามกันเบิ่งว่ามื้อนี้บ่าวลานกับสาวนงสิหมานบ่ครับ
แล้วน้องปอเฮ็ดละโงกข้างทางอีกแล้วเด้อจ้ะว่าหันก็เก็บถาบาลานเนาะจ้ะ
แม่น ครับ
<laughs> หาไปบ่ลาน
<laughs> ไปครับไปเบิ่งสาวนงเพิ่นพ้ออยู่ไสครับ
เฮามาพ้อเฮาสิมาหาเห็ดเผิ้งเขาดงเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าพ้อเห็ดละโงกหลายดอกแล้วเด้อจ้ะ
ครับ
ปาดพี่น้องเห็ดละโงกจ้ะ สาวนงจับกล่องมือเดียวเด้อจ้ะบาลานเอา รถไปปานะจ้ะสาวนงย่างเลาะป่าถาพ้อเห็ดละโงกจ้า เหลืออีกอยู่เหลืออีกอยู่ สาวนงสิเก็บก่อนเด้อจ้ะจั่งได้เปิดคลิปพร้อมบาลานเนาะจ้ะ แล้วสาวนงจั่งสิไป แต่งขาเพิ่นเนาะจ้ะเพราะว่าสาวนง ถือกล่องคนเดียวจ้ะ อู้งามๆเลย
เห็ดละโงกสาวนงครับ
อืม
หอย
คือจูงงามแท้
เห็ดละโงกกำลังสิออกอีกแล้วนี่สาวนง
ออกแท้ รอบสุดท้ายแล้วล่ะบัดนี้เพราะว่าเนาะเพราะเพราะว่าเราเก็บช่วงเกี่ยวข้าวเนาะใกล้ๆสิเกี่ยวข้าวเนาะ
เพราะว่า แม่น แม่นครับ
ช่วงข้าวเขียวนี่เนาะจ้ะอุ้ย
เพราะว่าฝนใกล้สิเบิดบ่ฝนคือมีหมอกหลายแรงแท้มื้อนี้
ตัดออกเลยเนาะ เพิ่นอยู่เทิงภูเนาะจ้ะ
แต่ว่าเทิงภูเพิ่นก็มีหมอกแหน่เนาะ
จ้า
โอ้ยบรรยากาศพี่น้อง
จ้าพี่จ้าพี่น้องมั้งเนี่ย
พี่น้องบรรยากาศครับ
เอาดีนะ
ขนาดขึ้นม้อนสูงเลยเนาะ พอแต่ได้เครื่องนึงครับ บรรยากาศงามแฮง แมนครับ แต่ว่าโอ้ยทางลำบากแห้งเด้อครับพี่น้องเอ้ย ทางขึ้นมา แบบบืนขึ้นมาโอ้ยสุดแสนสีลำบากครับ ไป
โอ้ขางทางอีกแล้วจ้ะ
วันนี้ขึ้นหอดเป้าหมายอยู่ครับ ขอให้ละโงกน้ำขางทางครับ
โอ้ มีดก็บ่ได้มีดใหญ่มากเนาะ กะว่าจะมาเก็บไว้เผิ่งเขาดงเด้อจ้ะ ถุงมือบ่ได้ใส่ <laughs> อย่าได้ถอดเลยอยู่ดอก เปื้อนแล้วเนาะ
บ่ได้ใส่ดอก เปียกแห้งครับ
ฝนก็ตกเนาะ
แมน
โอ้ยหลายๆดอกกันเด้อจ้ะเห็ดละโงกเฮา ฟุกอีกแล้ว
นี่เห็ดละโงกเด้อครับนี่
<laughs> ดอกเบี้ยเมื่อวานนี้เลยเนาะ
<laughs> เห็ดผึ้งขาขนครับ
เป็นบาทหนึ่งเนาะ
บานหนึ่งครับ เริ่มมาจักเนาะสาวน้องเนาะ
เริ่มเริ่มเริ่ม
เริ่มส่งสัญญาณแล้วเนาะ
เอาบ่ต้องเอาหรอกนะ
เอาออกซะ
เอาไว้นี่ซะ
ออกขาเพิ่น อีกสองบานครับ
งามอยู่เด้อแข็งดีอยู่
ผึ้งขาลายครับ สามดอกต้นดอกเอาไปได้
นี่มันบ่ได้บ่ได้แล้ว
เห็ดผึ้งไข่ครับ
โอ้บ่ทันขึ้นลาแล้วบ่ล่ะโอ้งามแฮงจ้ะ
ยังงามๆอยู่ครับ
แต่ว่าขาเพิ่นนี่ต้องตัดออกหลายๆเนาะจ้ะเพราะว่าเพิ่น สินิ่มๆแล้วเนาะ
แม่น
ให้เพิ่นขึ้นราเพิ่นขมแฮงเด้อจ้ะเห็ดเผิ้งไข่นี่เนาะ
แม่น อีกจุ่มหนึ่งครับ
โอ้ย หอยหลักกิน
เนี่ยโอ้กิน โอ้ยผึ้งขาลายดอกนี่ครับ เด้อแข็งดีอยู่ครับแต่ว่าเหลืออยู่ สีกหนึ่ง หอยกินเพิ่นเนาะ ผึ้งแดงข้ามครับ
โอ้ยดอกยังใส่ได้อยู่เด้อจ้ะ
อ๋อตัดออกหลายแต่สาวน้อง
ฮะ
อุ้ย
<laughs>
ขาได้นั่น
เออก็ขานั่นล่ะ
มันคือเอามีดขวนออก
เอาเพิ่นก็เป็นจั่งซั้น
อุ้ย
มาล่ะเสียดายแรงหลาย
อุ้ยจำกบคบดีเด้อนี่
เอามันเป็นเสือซะโอ๊ะ
นี่
<laughs>
<laughs> โอ้ย ปาดจึดหลด
พี่น้องคันเห็นซะบ่เห็นสาวนงกับบ่าวลาน หลายมื้อ จะตกใจเด้อจ้ะโทรศัพท์พังเนาะ <laughs> ย้านมีย้านเพราะว่าเพิ่นเวลาเราสิถ่ายเพิ่นสิเป็นอันนี้เนาะเพิ่นถูกน้ำเมื่อวานโพดบ่จัก
แม่นครับ เพราะว่า ครับ กดก็กดบ่ไปครับ
มันสิเป็นแบบเป็นมั่วๆเนาะ
แม่น
โดนโดนจั่งสิถ่ายได้ดอกหนึ่งเนาะจ้ะพ้อดอกเห็ดนั่งเฝ้าให้เพิ่นเซามีอายซะก่อนเนาะจ้ะอยู่หน้ากล้องเนาะ
ครับ ลางเทื่อสิกดถ่ายก็กดบ่ได้ครับ
ถ้าบ่เห็นสาวนงกับบ่าวลานหลายมื้อแสดงว่าโทรศัพท์พังเด้อจ้ะบ่คันได้มีงบซื้อใหม่อยู่
ครับ กำลังหางบซื้อใหม่อยู่ครับ
<laughs> เอาจะได้ตัวเนาะบ่าวลานเนาะ
โอ้ยแม่นน้อสาวน้อง
ไปไปไป
แดงข้ามอีกครับ
ดอกเพิ่นก็เริ่มใหญ่แล้วเนาะ
แม่น
พอหลายมื้อแล้วเนาะจ้ะ
เห็นอีกกี่บ่ เห็นอีกบ่ ใส่ดอกงามเลยครับ
โอ้ยเป็นตะหวานเนี่ยเนาะ
แมนเห็ดตุกปุกเลย ออกกับทางทางเลยเนาะ
จ้า
จอดรถปุ๊บจะเห็นรถครับ โอ้ยดอกเป็น
งามไหมเนาะ
งามเองครับ
มาเปลี่ยนหมายแล้วเด้อจ้ะ เมื่อเช้าเราไปอยู่น่าจะรวยนะ
แมน
ไปรอเบิ่งโฮมเฮ็ดผึ่ง
นี่เขาเคยได้เก็บเนาะ
เฮ็ดผึ่งเขาดงเนาะที่เคยได้เก็บแล้วจ้ะบ่มีเลยบ่ทันออกเนาะ
แมน ยังบ่ทันออกเลย
สาวนงกับบ่าวลานก็เลย เวมาหาน้องจองเนาะเพราะว่าเพิ่นก็บ่ไกลกันแฮงเนาะประมาณจักกิโลยี่สิบกว่ากิโลบ่
แมนครับ บอสิบเจ็ดโล
บ่สิบเจ็ดโล
มาจากมา
มาจากน่าจะรวยบ่
แมน
น่าจะรวยมาฮอด น้องจองนะจ้ะก็เลยมาแวะเบิ่งโฮมเคยเก็บเนาะ
แมน อืม
ได้บ่ โอ้ได้อยู่
แต่อยู่ งามๆนี่ครับ ไข่ดอกงามๆครับโอ้ยดอกงามแฮง นะครับมาเปลี่ยนมา ปลาสำนักสงฆ์นกจองให้เด้อครับป่านนี้ เอา ยังละสาวนง สาวนงเห็นยังน้อบ้านครับไปเบิ้งไปเบิ้ง สาวนงเพิ่นพอยังน้อเพิ่นคือเอิ้นแห้งแท้ ปุ่นเห็นแต่โคกมือไวๆครับ ไปเบิ้งไปเบิ้ง พอยังละสาวนง
ไผไผ
พอสายแห้งบ่
หลายหลายหลาย
โอ้ยสาวนงพอเฮ็ดไข่ไข่แล้วครับบ้านนี้เป็นหมูไปเลย
จ้าเป็นหมู่เป็นหมู่
พี่ครับ นี่ดอกหนึง
เอาเลย โน่นน่ะฉันบ่เห็น ที่ข้างล่างนี่น่ะนี่น่ะฉันต้องรัดก่อน
โอ้ ย
นี่
เห็นครับ
โอ้ย
ออกไปในป่าทัวป่าไปเลยครับ
ขี่มาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งจะได้ดอก เห็นครับ ยังเห็นบ่หนังขาวๆครับ
โอ้ยว่าละสิ
พี่ พี่อีครับ
มันก็แม่น
โอ้ย
หมานแห้งหมานแห้งเกือบบ่มาเนาะ
มันแห้งครับเกือบบ่เขาครับพี่มันนะ ย้ายไปเลยครับ
ยังอีกหลายเด้อจ้ะแต่เพิ่นอยู่ห่างกันเนาะ
ครับแมนครับ
แต่ว่าโฮมเดียวกันจ้ะ
เดี๋ยวให้สาวน้องเก็บก่อนนะครับเนาะ ดอกเล็กเข้าครับหมูนี่
นับเบิ่งเนาะ
แมน
ได้จักดอกเด้อจ้ะกลุ่มนี่
ครับ
ไม้นี่เนาะ
แมน ดอกที่สองเข้าครับ
ขาวเต็มเลยเนาะ
โอ้ ย
สุดยอดเลย
แต่ดอกตุกปุกเลยเนาะ
จ้า
อืม เอายังกินขาเพิ่น
<laughs> โอ้ยยุงขึ้นหลายแถวมันจะมาล่ะ
ยุ่งหลายแห้ง
สามดอกแล้วเนาะ
พี่ครับสามนะครับ นี่ สี่
โอ้ยโอ้ย
คุณดอกน้อยดอกนึง ห้าดอก
โอ้ย มันหมาเลยจ้า
อ่ะ คุณดอกหนึ่งดอกนั้นยังบุกกินเบิดจ้าน้อง
เอาไว้เดี๋ยวไปกันกันนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันเอามือเท้าขึ้นก่อน
มึงใส่บ่ มาได้ไปทางไหม ใส่ยางน้ำเลย
นี่นี่นี่
เห็นล่ะ โอ้นี่ดอกนึงครับ
เห็นปะ
เห็นเอาเลย ไปอีกไปอีกครับ พี่พี่พี่สาวน้องพี่ โอ้ย ออกยายไปทั่วป่าเลยครับบัดนี้
ห่มนี่ออกหลายเนาะปกติมันก็ออกหลายของเพิ่นอยู่แล้วจ้ะ
แมน แสดงว่าบ้านมีพี่น้องเขาเขามาก่อนเฮา
เอาพี่เอาพี่
โชคดีครับโชคดี ครับนำสาวนงไปเลยครับ หมุนไปเลยบัด เขี่ยไปเลย
นำมาเลยจ้านำมาเลย
โอ้ยผมครับ
มาเร็วมาเร็ว
เก็บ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 เลยสาวน้อง
เดี๋ยวเขาประมาณเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวโบแวครับ ครับยังอีกยังอีก ย่างเก็บไปเลยครับ
จะดอกอ่อนๆเนาะ
แมน ได้แล้วบ่
ยังอีกดอกยากคือจ้า
ขอบคุณครับ ดอกใหญ่เพิ่นครับ
โอ้
โอ้ยแบบอะ
ไม่โผล่เพิ่น
แบบอลังการเลย
งามบ่วะล่าน
โอ้ย
เฮ้ยเอาภาพนิ่งหน่อยภาพนิ่งหน่อย
ใหญ่แฮง
คำคำคุณคุณเด้อโทรศัพท์เออลูกหลานลูกคำอย่าฝ่าเป็นหยังเด้อลูกเอ้ย งาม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 
อะไรครับ
เดี๋ยวต้องกลับไปเลยเนาะ
แมนโฮมเดียวกันเด้อครับ อืมเพิ่งไข่อีกครับ
แต่ดอกงามๆเนาะ
แมน
ดอกใหญ่ๆเลยจ้ะ
เพิ่งขาขนครับ สีทองงามเนาะ
จ้า แกงแสบแกงหวานนี่กันเลยเนาะ
แมน อืมจึงได้จังมายืนอยู่ผู้เดียววัน
เอาสันๆเนาะ
แมน
ว่าขาเป็นข้างล่างแข็งนะจ้ะ
ครับ อ๋อ เป็นไข่อีกดอกงามครับ โอ้ย ดินมาล้านกับพันกันนะ ดอกงามๆครับ
อืม ทำเนาะ ฝรั่งคือเบา <laughs> ฝรั่ง
หยัง
คือเบา
ไม่อยากเอา อีกครับ ยังมันออกจากห้องพึ่งไข่เลยครับ ยังบ่
มีหลายแห่งเนาะโฮมนี่เนาะออกข้างแข้งจ้ะ
แม่น เลาะหา
หมุนไปเรื่อยๆจ้ะ
ใจเย็นๆครับเพราะว่า หลังจากเพิ่นก็ออกอยู่ใต้เงา หญ้าเนาะ สองดอกครับโอ้ย
แต่เนี่ยอยากเนาะ
แม่นเพิ่นหวานเนาะ ครับนี่เห็ดเพิ่งไข่ห้องห่มเดียวครับ
ได้แกงบางใหญ่เลยเนาะ
โอ้ยเกือบเคืองตาครับ
หาสิใหญ่ส่วนไปข้ามเต็นท์เนาะบ้านนี้เนาะ
เอา แม่นครับ เพิ่งไข่อีกดอกนึงครับ
แต่ดอกงามๆเนาะ
แม่น
นี่เจ้าของเพิ่น ขอขอขอ
โอ้สาวนงเพิ่นพอแล้วครับเพิ่นพอแล้วเพิ่นย่างฮวนอยู่เพิ่น
งามเลยเนาะ
แม่น
งามแฮงจ้ะ
อุ้ย
สวยงามมากเลย
งามเลย
เก็บไปตรงนี้
อืม
โอ้ย
งามแฮงครับ
ขาอยู่ใส่นอกบ้าน เห็นอะไรบ้างล่ะหักบ่
มาเด้ ขาขาระวังขา อุ้ยมันงามครับ
เห็ดให้เพิ่นค่อยๆนะจ๊ะ เวลานี่มาแข่งเด้อเห็ดโกเพิ่นมักสีแดงนะจ๊ะเวลา
แม่
เอาดีแล้วบ่
ดีแล้วดีแล้ว
โอเคบ่
โอเคแล้วโอเคแล้ว
โอ้งามแฮงนะ
แม่ นี่จุ่มเลย
คุณบาลานเห็นเด้อจ้ะ หัวห่างๆ
ยัง
แกงหวานคือกันเนาะ
แม่น ขาเพิ่น พออีกแล้วครับสาวน้องพออีกแล้ว โอ้ เห็ดกอแดงงามๆเลยครับ
สวยๆเลย
อืม
แดดส่องนะ
เห็ดซองครับ อุ้ย หันจูมเนาะ
นี่ค่ะ
อันในบ้านครับ น้องเห็ดกอได้ แดงคือกันครับ
แดดคือกันเด้อ
เห็ดปวกดอกเดียวครับ
พอได้หลายนี่นะมาละเนาะเฮ็ด
แม่
เดี๋ยว อาจจะพอเฮ็ดเป็นเฮ็ดปอกน้ำแกงเฮ็ดปอกหยังเป็นหมู่เนาะ
มันพอน้ำเขาเลย
อันนี้เพิ่นเอิ้นเฮ็ดปอกน้ำฝนเนาะบ้านเฮาเนาะ
แม่น
ลางพื้นที่เพิ่นเอิ้นเฮ็ดปอกแม่หมายเฮ็ดปอกกำผานะจ๊ะ
เกินมาคือกันเกินมาคือกันครับ
มันอยู่ดอกเดียวเนาะ
โอ้ยเห็ดเพิ่งแต่ดอกนี้ครับ
โอ้ยยังแข็งๆอยู่เด้อจ้ะ
แม่น
ตัดออกเลยเนาะขาเพิ่นนี่เนาะ
ตัดเลย
ดอกมันยังแข็งดีอยู่จ้ะไปแกงรวมกันนะ
โอ้เพิ่น แม่น โอ้ยครับเหี่ยงคูเลยเห็ดเพิ่งแต่สองดอกนี่ โอ้ยเหี่ยงละกินเพิ่น
โว้ยอย่างน้อกิน
ขาเพิ่น
ตัวนี้ได้อยู่เนาะ
แข็งอยู่เด้อครับ
เต็มตาพอดีแล้วอุ้ยนี่ดอกนี่ก็แข็งในบ้าน
แข็ง เอา
แล้วต้องตัดออก
ตัดเอาแต่ดอกเพิ่น
เอาที่เพิ่นได้เนาะ
แม่นนะ
ยังงามๆอยู่จ้ะโอ้ยเสียดายเด้เดี๋ยวมันอยากเอาไปกินซะ
แกงแซ่บคือกันเด้อครับเห็ดเพิ่งแต่ ออกเป็นหมู่เลยครับ
ตอนเพิ่นจูมมันไม่เห็นเนาะ
บ่ได้มาหลายมือเด้เนาะ
ขับมาตอนจูมนี่จูมใหญ่แห้งเด้อจ้ะนี่งามแห้งเนาะ
แม่น นี่ดอกน้อยเพิ่น
โอ้ยนี่ล่ะงามเนาะ
แม่นครับ
เขาคือพอตอนเขาเก็บอยู่น้องไหลเนาะมาล่ะเนาะออกเป็นหมูงามแห้งจ้ะ
แม่น ครับได้เวลาพาพี่พาน้องมาบ้านนะครับ มาเบิ่งยอดเห็ดที่เฮาได้เฮาหมานมื้อนี้ครับ นี่ครับยอดเห็ดที่เราได้ประมาณมื้อนี้ครับ
เกือบเต็มตาอยู่เนาะ
แมน
ถือว่าหมานอยู่เด้อจ้ะเพราะว่าเราออกมาจากนาจะรวยก็สวยเติบแล้วเนาะมาฮอดป่าก็สิบโมงกว่าแล้วเนาะจ้ะมาฮอดป่าหนองจองเนาะ
ครับ แมนครับ แมน
เพราะว่าเราไป ตามเบิ่งเห็ดผึ้งเขาดงอยู่หนองเออยู่นาจะรวยเนาะ
แมนครับ
ไปห่มที่เคยได้เก็บงวดก่อนอยู่เนาะจ้ะที่สาวนงเคยเฮ็ดคลิปเนาะ
บ่มีพอดอก
บ่ทันเกิดเนาะจ้ะบ่มีพอดอกอย่าไปสามสี่ห่มห้าห่มหกห่มก็บ่พอจ้ะ
<laughs> แมน
ก็ได้เก็บเห็ดละโงกนำทางเนาะเราขี่รถไปเนาะจ้ะอยู่นาจะรวยเนาะ
แมน ครับม่วน
ก็มาหมานเห็ดผึ้งขายหมู่หนึ่งเนาะจ้ะบักย้อยเลยหมู่บักใหญ่เลยจ้ะ อยู่หนอง
หลายดอกเลยเนาะ
จ้ะอยู่หนองจองเรานี่เนาะ
แมนครับ
หมู่เดียวเบิดเด้อจ้ะนี่
ครับ
เห็ดผึ้งขายนี่เนาะอยู่ห่มเดียวเลยเลยจ้ะ
แมนแกงแซ่บๆหวานๆเลยครับเห็ดเผิ้งไข่นี่
แกงบ่ยุบเนาะ
แมน ครับ ชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บาลานน้ำแน่ กดกระดิ่งเพื่อจะได้รับคลิปใหม่ๆจากบาลานครับ
จ้าคลิปนี้มาลากับสาวนงขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อจ้าจะพ้อกันคลิปใหม่เนาะ
ครับ แมนครับ
คลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ